ใช่สิ มันไม่ใช่เหมือนเป็นเหมือนที่ผมคิด หนึ่ง สอง สาม สาม
สวัสดีครับผม The Frank ที วี ครับ วันนี้เราก็จะมาทำการทดลองที่มีชื่อว่าแรงดัน <laughs> มันเกี่ยวกับเรื่องแรงดันครับวันนี้ การทดลองนี้นะฮะ อันดับแรกเราต้องเทน้ำไปก่อนนะครับ ดูสินะฮะ ดูสิครับ
วันนี้เราใช้เป็นเทียนเล็กนะครับ ผมจะเทน้ำใส่ให้เพื่อให้เห็นสีชัดนะครับ
เทไปหมดเลยนะครับ เทเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราตอนแรกๆนะฮะ เราก็ทำแบบง่ายๆ แต่วันนี้เราจะใช้แอลกอฮอล์เข้ามาช่วยในการดันอย่างแรงนะครับ โอเคอันดับแรกขอจุดเทียนนะฮะ
ถ้าอันเดิมถ้าธรรมดาใช่ไหมฮะ ถ้าเป็นแบบธรรมดา เราก็จะทำกันแบบนี้นะฮะ แบบธรรมดาใช่ไหมฮะ เราจะมีแก้ว ใช่ไหมครับ เราจะมีแก้ว เห็นแก้วไหมครับ อ่า เราจะมีแก้ว แล้วเราเราก็ครอบลงไปใช่ไหมครับ อันนี้แบบธรรมดาใช่ไหมครับ น้ำมันก็เข้าใช่ไหมครับ แต่การทดลองนั้นผิดไปหน่อย เทียนสูงเกิน <laughs> มันไม่จะเป็นเหมือนที่ผมคิด แค่เทียนธรรมดา ผมยังไม่รอดเลย จะเป็นนักวิทย์แม่เนี้ย นี่นะครับ น้ำมันก็เข้ามา โอเค ถ้าเป็นการทดลองแบบที่ผมจะทดลองให้วันนี้ก็จะเป็นขวดน้ำครับ เราก็จะต้องฉีดแอลกอฮอล์ใส่เข้าไปนี้นะครับ น่าจะโอเคแล้ว แล้วเราก็จุดเทียนครับ โอเค แล้วเรามาดูกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ไม่ใช่สิ มันไม่ใช่เหมือนเป็นเหมือนที่ผมคิด <laughs> แต่มันก็ได้นะ เฮ้ย ดูดิครับ มัน มันดึง มันโดดครับ ดูครับมันโดด อื้อหือ อื้อหื ทำไมไม่เป็นเหมือนที่ผมคิดเนี่ย เราลองใช้แอลกอฮอล์แบบนี้ดูไหมครับเผื่อมันติดนะฮะ ใส่เข้าไป เขย่าเขย่าครับ แล้วเรามาลองกันใหม่ด้วยเทียนฝั่งนี้กันครับ <laughs> ถ้าไม่ได้ก็ไม่ได้นะครับเนี่ย การทดลองวิทยาศาสตร์มันก็มีการผิดพลาดหน่อย เราก็มาดูครับดูสิครับ มันไม่ได้เป็นเหมือนที่ผมคิดแน่ โอ้การทดลองล้มเหลว โอเคครับเดี๋ยวทำการทดลองอีกครั้งหนึ่งอีกครั้งแรกมันไม่ได้เพราะแอลกอฮอล์ครับผมทดสอบมาเรียบร้อยแล้ว แต่เดี๋ยวผมเอาแอลกอฮอล์ใหม่มาแต่ผมไม่มีแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อล้างมือแผลอะไรแบบนี้ผมไม่มีผมก็เลยเอาแอลกอฮอล์แบบเป็นเจลมาดูซิว่ามันจะทดลองได้หรือเปล่า แล้วผมขอใส่มันนะฮะ เผื่อมันได้ขอให้ได้แล้วกันนะครับ แล้วผมก็จุดใส่แค่นี้นะครับ เงียบเลย เอา ติดสิครับติดสิครับ ไม่ติดเพราะมันเปียกน้ำอยู่ครับ โอเคโอเคอ่ะ เรามาเขย่าอันนี้รอครับ มา โอเค เราจะมานับหนึ่งสองสามพร้อมๆกันเลยครับ หนึ่ง สอง สามหนึ่ง สอง สามหนึ่ง สอง สาม แบบนี้แหละครับโอ้ โห สุดยอดครับ ดูสิครับมันโดด นี่แหละครับการทดลองสำเร็จไหมครับสำเร็จ เห็นกันไหมครับเมื่อกี้นี้ ว้าว ครั้งสุดท้าย เราจะมาดูกันอีกครั้งหนึ่งครับ
โอเคครับ โอเคครับ เมื่อกี้นี้ทดลองมาสำเร็จ แต่อีกครั้งสุดท้ายครับ ผมก็ได้ไปทำน้ำมาใหม่แล้วเอาเทียนจุดใส่เรียบร้อยแล้ว เรามาเทน้ำเริ่มใหม่กันอีกครั้งหนึ่งครับ ลำบากลำบนมากเลยครับคอนเทนต์นี้ แก้วบีเกอร์ก็วางไว้ตรงนี้ครับ <coughs> ต่อมานะฮะ เราก็จุดเทียนรอไว้ก่อนนะครับ เป็นเทียนธูปเทียนเล็กครับ เราก็เตรียมเอาไว้แล้วครับพระเอกของเราก็ขวดกับแอลกอฮอล์เพื่อให้เพิ่มแรงดันอากาศนั่นเองครับ ใส่เข้าไปครับอย่าใส่เยอะนะครับ อันตราย อย่าหาทำที่บ้านนะครับ ขอเตือนไว้อีกรอบ โอเคครับ เดี๋ยวเรามานับหนึ่ง
สอง สามพร้อมๆกันนะครับ หนึ่ง สอง สาม
โอ้โห ดูครับ ดูครับ ดูสิ ดูสิ ทุกคน ดู ทุกท่าน โอ้โห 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 โอ้ my god โอ้ my โอ้โห น้ำเกือบจะหมด โอ้ สุดยอด โอ้โห ดูด้วยอืม ดูครับอืม โอ้โห สุดยอด กับไอ้ธรรมดาฮะ กับสิ่งที่ธรรมดาที่สุดก็คือ เอาแก้วมาครอบใช่ไหมครับ แบบนี้ใช่ไหมครับ แต่ไม่ต้องใส่แอลกอฮอล์นะฮะ เอาแก้วมาครอบครับ แล้วจะเกิดอะไรขึ้นครับ หนึ่ง สอง สาม ลืมไปว่าแก้วมันเล็ก ลองบีเกอร์ไหมครับ มาครับ เอาบีเกอร์กัน หนึ่ง สอง สาม ตรงนี้มีแก๊สออกซิเจนนะครับ จะมีแต่แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์อยู่ข้างในนี้แล้ว ยังไงครับ ยังไงครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ โอ้โห แต่น้ำนี่น้ำออกแถวนี้ครับ โอ้โห ต่อไปเลยครับ การทดลองนี้สำเร็จ
สุดยอด ดูมันดูดอันนี้ไม่ดูดครับ สุดยอดครับ อืมโอ้โหน้ำขึ้นน้ำโคตรขึ้นมาถึงนี่ ข้อสุดยอดครับ
อืม เรามาค่อยๆเอาน้ำออกกัน สุดยอด เฮ้ย เออ เราไม่คิดตั้งแต่แรก อ้าวอ่ะถึงไหนแล้วถึงกัน อ่ะตานี้ตาสุดท้ายเอาจริงๆแหละ อันนี้ขวด อันนี้เบเกอร์ หาทำนะฮะ ผมจะเอาไอ้เจ้าเบเกอร์เนี่ย เอาใส่แอลกอฮอล์ไว้ว่ามันจะเป็นอะไร ร้อนนะฮะ โอเคโอเคเรามาจุดเทียนใส่นี่ครับ จะติดไหมจะติดไหม ไม่ติดเอาอันนี้ ไฟแช็กกับผมไม่ติดอ้าวยุ่งแล้วไง โอ้ซับซ้อน โอเคไม่เป็นไรต่อมันเอาไว้ นะครับฝั่งนี้มันเยอะกว่ากัน ผมไม่ได้ใบ้เลขนะครับถ้าผมใบ้เป็นผมก็ใบ้มั่วนะครับ อย่าหาทำอยู่ที่บ้านนะครับอันตรายผมขอเตือนไว้ก่อนนะครับ โอเคใส่แอลกอฮอล์อีกครั้งหนึ่งแอลกอฮอล์แห้ง โอเคครับ เรามาเอาไอ้เจ้านี่ครอบลงไปกันดีกว่าครับเจ้าเบเกอร์ครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกันครับมาดูพร้อมๆกันนะครับหนึ่ง สอง
สาม ไม่เกิดอะไรขึ้น เอาอย่ารอเลยครับนี้ใส่เข้าไปครับ หนึ่ง สอง สามสอง สาม
อุ้ยก็ยังก็ยังสูงขึ้นนะฮะ เดอะเบเกอร์ครับ น้ำขึ้นแล้ว โอ้โห สุดยอดไหมครับ สุดยอดขอตบมือหน่อยครับ เรา
ไปสรุปเหตุการณ์ว่ามันเป็นเพราะอะไรกันดีกว่า ไปเลยครับ
คุณอาจจะเคยเห็นเวลาเขาเติมลมยางล้อรถสิบล้อที่เขาใช้แบบพ่นแก๊สเข้าไปข้างในนะครับ แล้วจากนั้นเขาก็จุดไฟแล้วมันก็ปุ้งออกมา นั่นก็คือแรงดันอากาศ เมื่อเวลาผมเอาขวดเปล่าเนี่ยมาครอบกับเทียนไขความร้อนภายในขวด จะมีแรงดันอากาศที่ต่ำกว่าแรงดันอากาศภายนอกขวด ซึ่งเป็นอากาศที่เย็นกว่านะครับ แล้วด้วยความแตกต่างของความดันอากาศนี้ จึงทำให้น้ำเข้าไปในแก้วอย่างที่คุณเห็นในแก้วแรกนี้นะครับ แต่พอเมื่อผมเพิ่มแอลกอฮอล์ในขวดที่สามเนี่ยแล้วเข้าขวดกับเทียนไขละอองแอลกอฮอล์นะครับจะติดไฟแล้วเป็นการเพิ่มปริมาณความร้อนภายในขวด แล้วสร้างแรงกดอากาศต่ำอย่างมากนะครับ แล้วในถาดจะถูกดันเข้าไปในขวดอย่างรวดเร็วมากกว่าขวดแรกๆอย่างที่เราเห็นเนี่ยนะฮะ
อ่าเป็นยังไงล่ะครับ น่าทึ่งกันไหมเลยครับ โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่วันหน้านะครับ สวัสดีครับ โอ้โหยังดูดอยู่เลยอ่ะ โคตรทึ่ง โอ้โหโอ้โห อุ้ยร้อนครับเบเกอร์ร้อนครับ